การรู้ว่าต้องซ่อนตัวเมื่อไหร่อาจมีประโยชน์อย่างมาก นั่นเสียงกรุ่มกรุ่มอะไรอะ ไม่ นี่ช็อกโกแลตฉันนะ จ้างให้ก็หาฉันไม่เจอหรอก สาบานได้นะว่าได้ยินอะไรบางอย่างตรงเนี้ย ลิลลี่ ระวังประตูล็อกเกอร์ ว่าแล้วเชียว เคล็ดลับแบบนี้มันก็เจ๋งอยู่หรอก แต่แค่ต้องระวังเป็นพิเศษด้วย ไม่เหมือนวันเกิด มันต้องมีสักวันที่เรากลัว เช่นวันสอบไงล่ะ รีบอ่านหนังสือเถอะสาวๆ นี่มันภาษาอังกฤษเหรอเนี่ย ไม่นะ ลุกขึ้นมาเลย เบลล่า ไว้ค่อยนอนตอนเธอตายนะ ฉันจะจำทุกอย่างหมดได้ไงเนี่ย โอ้ยลืมสนิทเลย ฉันลืมไปเลยว่ามีเจ้านี่อยู่ คำตอบพวกนั้นเยี่ยมไปเลย ไม่แบ่งให้หรอก เธอก็ไปหามาเองสิ อ๋อเบลล่าเห็นแก่ตัวมากเลย ฉันลืมนี่น่ะ เชื่อเธอเลย โอ้ยจริงสิ เธอชอบทิ้งขยะที่หน้าบ้านนี่ ใช่แล้ว ฉันก็แค่ต้องไปเอากระดาษนั่นมา แต่ต้องทำแบบเงียบที่สุดนะ เกือบจะถึงประตูแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ฮะ ช่างมันเถอะ ออกมาได้สำเร็จ ฮะ นั่นอะไรอ่ะ แปลกแฮะ แต่ช่างเหอะ ในที่สุด แต่ฉันลงไปในนั้นไม่ได้อะสิ ต้องเอาถังออกไปจากตรงนี้ โอ้ ถังขยะนั่นมาจากไหนเนี่ย เย้ยขอโทษนะคะ แล้วก็ถึงเวลาซ่อนตัว ดูดีๆนะ ก้าวเข้าไปอยู่ในถุงขยะใบใหญ่ เราดึงปากถุงขึ้นจนสุด พร้อมคุกเข่าลงด้านใน เอ้ย อ้าว เชือกรองเท้าไม่ได้ผูก เกือบสะดุดไปแล้วไหมล่ะ เสร็จละ ได้มาแล้ว รู้สึกเหมือนมีอะไรหายไปเลยฮะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะได้ผล หวังว่ากล้ามแขนจะยังไหวอยู่นะ โอ้ ไม่เอานะ ขึ้นมาสิ พลังกล้ามทำงาน ได้แล้ว เคยคิดที่จะเก็บขนมไว้ในบ้านบ้างไหม งั้นคุณควรหาที่ซ่อนดีๆ คงไม่มีใครมาค้นที่เบาะหรอกจริงไหม เยี่ยม ฉันเห็นเบลล่าเอาขนมมาไว้แถวนี้ น่าจะอยู่ไม่ไกล หาเจอแล้ว เสร็จฉันละ น่าอร่อยจัง ฉันแค่ผ่านมาเท่านั้นเอง ไม่ได้เอาขนมมาซ่อนไว้ใต้โต๊ะสักหน่อย ฉันได้กลิ่นหวานๆมาจากตรงนี้ แต่มันน่าจะอยู่ตรงไหนนะ โต๊ะนี่เป็นโพรงใช่ไหม หวัดดีจ้าเจ้าขนมหวาน yes แล้วถ้าซ่อนในครัวจะเห็นไหมนะ โอ้ยซ่อนในตู้แล้วเป็นไง เสร็จฉัน นั่นก็ไม่ได้ผลเหมือนกัน แล้วจะซ่อนได้ยังไงล่ะเนี่ย ฉันจะทำอะไรกับกระปุกมายองเนสได้บ้างนะ จริงๆแล้ว นี่ต้องเจ๋งแน่ๆ อยากซ่อนขนมใช่ไหม เปิดฝากระปุกมายองเนสออกแบบนี้ แล้วตักมายองเนสออก ต่อไปพ่นสีที่ด้านในกระปุก เรียบร้อย ตอนนี้คุณก็มองไม่เห็นว่ามีอะไรอยู่ข้างในแล้ว Perfect อย่าลืมปิดฝาด้วยล่ะ เคล็ดลับนี้เจ๋งไปเลยใช่ไหม แล้วเจอกันนะขนมจ๋า ลิลลี่มาแล้ว นั่นใช่กลิ่นช็อกโกแลตหรือเปล่านะ แต่มันจางไปแล้วอ่ะ ฉันตามกลิ่นไม่ค่อยได้เลย ยายบื้อเอ๋ย บางทีอาจจะอยู่ในตู้เย็น ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ มีแต่ของเก่าน่าเบื่อในตู้เย็นอ่ะ ครั้งนี้เธอชนะ แต่ครั้งหน้าไม่แน่นะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะได้ผลด้วย อยู่ในนั้นไปแล้วกันนะขนมจ๋า เธอไม่ชอบนิยายรักย้อนยุคหรอ เฮ้ย ฉันอยากมีชีวิต happy แบบนั้นบ้างจัง เฮ้ย นี่หนังสือฉัน ถ้าเธอว่างั้นนะ อยากจะให้ฉันดูแชทเธอบ้างไหมล่ะ เราทั้งคู่ต่างก็มีความลับเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> อะไรนะ ลิลลี่กำลังแชทกับเควินที่รักของฉันเหรอ โหยเควิน เธอโดนแน่เฮ้ย เร็วเข้า ลบสิ ลบ อะไรนะ เออ ฉันมาแล้ว ไหนมาดูสิคุยอะไรกันบ้าง ฉันปลดล็อกหน้าจอไม่ได้ เร็วเข้า เปิดสิ ไม่ได้เลยแฮะ ฉันต้องใช้ skill สายลับซะแล้ว ออกโรงได้ นี่เป็นแฟ้มของลาน่า ไม่ใช่ โอ้ อันนี้แฟ้มของเควิน น่ารักสุดๆไปเลยใช่ไหม รักนะตัวเอง อ๋ออยู่นี่เอง ว่าไงลิลลี่ มาจัดการเรื่องนี้กันดีกว่า รูปเธอใช้ได้ผลแฮะ เดี๋ยวนะ นี่มันข้อความจากเควินนี่ เควินอยากจะจัดปาร์ตี้ให้ฉันเหรอ อ๋อ เธอกลับมาแล้ว ต้องเอาแฟ้มข้อมูลไปเก็บแล้ว โอเค ฉันกลับมาแล้ว ฉันรักเธอนะลิลลี่ ฉันรักเธอเหมือนกันเบลล่า โอ้ย ฉันนี่แหละคือเจ้าหญิงตัวจริง ลิลลี่ฉันไม่รู้อะไรเลยว่ามีเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่รอเธออยู่ เหลือแค่อย่างเดียวที่ต้องทำ เฮ้ย เธอยังหลับอยู่ อยากให้เธอมาเห็นของขวัญเร็วๆจัง เหลืออีกแค่อย่างเดียว ฮะ ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ เรียบร้อย ไม่นะ โอ้ย เกือบไปแล้ว ฉันหวังว่าเธอจะชอบส้นสูงพวกนี้นะ ฉันอยากเห็นจัง ดูสิ เธอใส่อะไรบางอย่างลงในกล่องด้วย แต่ฉันแทบไม่เห็นเลยว่าอะไรอยู่ในนั้นน่ะ ถ้าฉันมีดวงตาที่มองทะลุได้นะ ไม่ดีเลยแฮะ เฮ้ย บางทีฉันอาจจะเจออะไรข้างใต้นี่ มีอะไรตายในนั้นเนี่ย อู้ยูนิคอร์นตัวโปรดของฉัน ขนมเหรอ เก็บไว้กินทีหลังดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะ แล้วท่อนี้มาอยู่ใต้เตียงทำไมเนี่ย คิดว่ามันจะช่วยฉันมองเห็นได้ไหมนะ ฉันคิดออกแล้ว คุณจะต้องใช้ท่อพลาสติก และข้อต่อแบบนี้ เอากระจกบานเล็กมา แล้วทากาวร้อนที่ด้านหลังกระจก ก่อนที่มันจะแห้ง ให้ติดมันลงไปตรงมุมข้อต่อท่อ ดึงท่อมาใกล้ๆ แล้วทำข้อต่อที่เหมือนกันอีกอัน ผลที่ได้จะออกมาหน้าตาแบบนี้ ได้เวลาใช้เจ้านี่แล้ว ดูรองเท้าสุดเลิศคู่นั้นสิ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันเป็นของหนู ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ขอลองได้ไหมคะ นี่เป็นวันเกิดที่ดีที่สุดเลยค่ะ ไม่มีอะไรที่จะเห็นได้ชัด เหมือนสิวหัวหนองอีกแล้ว พวกเธอคุยอะไรกันน่ะ หวัดดี พวกเธอเป็นอะไรไปน่ะ โอ้ไง เควิน ไงเบลล่า พวกเธอได้ดูการแข่งขันเมื่อคืนหรือเปล่าอ๋อเรื่องนั้นมันฟังดูบ้ามากเลยล่ะ ไม่มีใครอยากคุยกับฉันเลยเหรอ ได้ พวกเธอคิดว่าตัวเองเจ๋งเกินกว่าจะคุยกับฉันหรือไง ฉันหาอะไรสนุกๆทำคนเดียวก็ได้ ฉันมีอะไรที่ดีๆฟังอยู่แล้ว เดี๋ยวนะ หูฟังไร้สายคู่นี้กับมือถือของฉัน อยากลองดักฟังบ้างไหมล่ะ เปิด AirPods เอาไว้ ทีนี้ก็ก้มลงไปยังที่ที่คุณซ่อนตัวได้ ฉันต้องรีบหน่อยดีกว่า จัดการเลย แล้วก็วางมือถือของคุณไว้ใกล้ๆกับสิ่งที่คุณอยากฟัง แล้วก็กลับไปนั่ง ระวังด้วยล่ะ ฉันได้ยินทุกอย่างที่พวกเขาคุยเลย เมาส์กันสนุกจังนะ นี่ พวกเธอแอบเมาส์ฉันเหรอ ฉันไม่ได้มีเสียหัวช้างสักหน่อย พวกเธอคุยอะไรกันอยู่เนี่ย นี่เธอแอบฟังเราเหรอ บางทีสิ่งนี้อาจจะทำให้ฉันฉลาดขึ้นก็ได้นะ บางทีเราก็แค่ขำๆไปกับมันได้ใช่ไหมล่ะ เคล็ดลับสายสืบนี้เจ๋งไปเลยใช่ไหม แล้วเพื่อนๆอยากลองเคล็ดลับอันไหนก่อน แชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนของคุณเพื่อที่พวกเขาจะได้รู้เคล็ดลับกัน เคยดูวิดีโออื่นๆกันหรือยัง อย่าลืมกดติดตามช่อง one two three go กันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปเคล็ดลับเจ๋งๆอันใหม่กันไงล่ะ